ครับ
นี่ครับจรวดศึกสจวิชิตแปดริ้ว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดเป็นไงสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ก็มาพอดีครับ
มาพอดีเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็ประมาณสามโลสี่โล
ครับซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายสิทธิ์คุณมา
อ๋ออยู่ที่ระยองนะบ้องผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
ก็มีหลายตัวเป็นมวยฝรั่งเลย
อืม ครับผมเก็บตัวมากี่วันรวมๆละ
ก็ เกือบเดือนกว่าแล้ว
เกือบเดือนกว่าเลยนะเพราะว่าล่าสุดเราชกไว้ที่
มัน
ที่ ไปสัญจรใช่ไหม
อ้อยใช่ครับ
เออเป็นไงวันนั้น
อ๋อวันนั้นชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาชิงแชมป์ทรงชัย
ใช่
เออแล้วในเมืองกรุงล่าสุดอะ
เมืองกรุงล่าสุดชนะบัวเขียว
ชนะบัวเขียวไว้ที่
ราชดำเนิน
ราชดำเนินนะร้อยสามแปดนี่คุมมากี่โลตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ สี่โลได้อยู่ครับ
สี่โลได้อยู่นะก็ยังไหวอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เรา เคยเจอคุปฟุงน้อยไหม
ก็ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเลยเนาะได้เห็นดูฟอร์มดูมาแล้วเขามีอะไรบ้าง
ก็มี ลูกดุดันหน่อยครับ
อืมก็มีฝีมือมีครบเครื่องอะเนาะ
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้เจอฝีมือคล้ายกัน
ก็ดูจังหวะไปก่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าปีนี้ครับ
ครับคนจังหวัดอะไร
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
ไอ้หกสิบเจ็ดโลครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ไม่จังหวะฝีมือ
ฝีมือถนัดซ้ายเนาะสูงร้อย
ร้อยเจ็ดห้า
เราชกมวยทั้งหมดนี่เป็นร้อย
ใช่ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ช่วยเป็นใจด้วยครับ
ครับผม
เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับน้ำต้นหน่อย
ฟลุ๊คน้อย ฟุกุมิเกียวครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดสอบเมื่อกี้เป็นไงครั้งแรก
พอดีเลยครับ
พอดีเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณ ห้าโลครับ
ห้ากิโลนะถือว่าตึงหรือยังสามแปดตอนนี้
ก็ ก็ดีครับ
ยังได้ได้อยู่นะก็ชั่งวันพรุ่งนี้ชกเที่ยง ไม่ได้ชกกลางวันนานหรือยัง
ก็ต่อยช่องเจ็ดครับกลางวันได้นานแล้วครับ
ต่อยช่องเจ็ด อาจจะช่วงบ่ายก็ไม่นานก็อย่างน้อยก็ยังได้เคลื่อนไหวบ้างเนาะแล้วน้ำหนักนี้คุมมากี่วันเนี่ย
ประมาณสามวันครับ
สามวันนะซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อ อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
อยู่ที่ค่าย
ค่ายสพราชครับ
สอบพารานะว่าซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีพี่ในค่ายครับ พวกแสงตะวันนะครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ไฟต์นี้ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลยนะเพราะว่าล่าสุดเราชกไว้ที่
ซ้อมมาให้ด้วย ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยไหม
ธันวาครับ ครับ
เออชัดไปไงเจอล่าสุดไว้
ก็แพ้ธนูเพชรครับ
แพ้ธนูเพชรมาแล้วหายไปไหนมาสามเดือนเนี่ย
ก็พักครับ
พัก
พักร่างกายครับ
ไปพักร่างกายเติมกำลังใจมาเต็มเปี่ยมเลย
ครับ
แล้วได้เคลื่อนไหวภูธรบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยคือพักซ้อมอย่างเดียว
ครับ พักซ้อมครับ
แล้วกลับเข้าค่ายช่วงกี่เดือนเนี่ย
ก็ซ้อมตลอดเลยครับ
อ๋อก็ช่วยช่วย
พี่ ๆ ในค่ายซ้อมครับครับ
พี่ๆในค่ายด้วยเนาะโอเคอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็เข้ายิมสี่ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
หกสิบแปดครับ
ขาพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณสองร้อยได้ครับ
อ่าฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ ก็พรุ่งนี้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คน้อยนะครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม ขอบคุณครับ